ดีครับพบกับครูภูมิพิบระกรนนะครับวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันไปดูกันเลยครับสมาชิกในครอบครัวของฉันสวัสดีค่ะเพื่อนๆรอที่จะพบกันนานหรือเปล่าเอ่ยจากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันไปแล้ว ซึ่งครอบครัวนอกจากจะประกอบด้วยพ่อแม่และลูกแล้วครอบครัวก็อาจจะมีญาติพี่น้องอยู่ด้วยโดยที่แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกเหมือนหรือแตกต่างกันก็ได้ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมาชิกในครอบครัวของฉันต่อจากคราวที่แล้วจะสนุกแค่ไหนนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ แม่คะแม่หนูกลับมาแล้วคะ่ะว่าไงลูกแม่เป็นยังไงบ้างไปโรงเรียนวันแรกสนุกดีคะ่ะได้เพื่อนใหม่เยอะเลยแล้วก็เรียนเรื่องครอบครัวของเรากันคะ่ะแม่คะครอบครัวเรามีแค่นี้เองเหรอคะไม่ใช่นะนอกจากที่เห็นในรูปก็ยังมีอีกเยอะถามทำไมล่ะจ๊ะ วันนี้หนูเรียนเรื่องครอบครัวของเรามาค่ะเลยอยากรู้ว่าครอบครัวของเรามีคนอื่นอยู่อีกหรือเปล่าเรากินข้าวก่อนนะลูกแล้วแม่จะเล่าให้ฟังแม่กับพลอยนั่งดูอัลบั้มรูปอยู่ที่โซฟาว้าวรูปนี้คุณแม่ยังสาวอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังสาวจ้าสวยด้วยแม่คะแล้วสองคนที่อยู่ข้างๆตากับยายนี่ใครเหรอคะคนนี้พี่สาวและน้องสาวของแม่เองจ้าอ๋อเรียกว่าคุณป้าใช่หรือเปล่าคะแล้วน้องสาวของแม่เรียกว่าอะไรเหรอคะถูกต้องนะจ้ะสองคนนี้คือป้าและอีกคนนึงเป็นน้องสาวแม่ คือน้าของพลอยนะลูกมาดูกันนะคะว่าจากรูปใบนี้พลอยได้รู้จักใครบ้างพ่อของแม่เราเรียกว่าตาแม่ของแม่เราเรียกว่ายายพี่สาวของแม่และของพ่อเราเรียกว่าป้าน้องสาว และน้องชายของแม่เราเรียกว่านา้าพร้อยหยิบรูปขึ้นมาอีกใบรูปคนเต็มไปหมดเลยค่ะคุณพ่อยังดูหนุ่มจังค่ะหนูคิดถึงคุณปู่กับคุณย่าจังเลยค่ะเอคนข้างๆคุณพ่อสามคนนั้นคือใครเหรอคะคุณแมอ่อ๋อคนข้างๆคุณพ่อก็คือคุณลุงไงพล หนูจำไม่ได้เหรอตอนหนูเล็กๆล,ลุงยังอุ้มหนูไปซื้อขนมอยู่เลยหนูจำไม่ได้ค่ะแล้วคนข้างๆคุณลุงใครเหรอคะน้องสาวและน้องชายของพ่อหนูไงจ๊ะเรียกว่าอะไรคะคุณแม่เรียกว่าอาไงลูกงั้นปิดเทอมนี้เราไปเยี่ยมคุณปู่คุณยา่าคุณลุงคุณอากันนะลูก นูจะได้รู้จักคุณลุงคุณอาเพิ่มมากขึ้นนะลูกดีค่ะคุณแม่แล้วจากรูปไปนี้ล่ะคะพลอยได้รู้จักใครเพิ่มบ้างพ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่าพี่ชายของพ่อและแม่เราเรียกว่าลุง น้องชายและน้องสาวของพ่อเราเรียกว่าอาน้องพลอยแม่เข้าไปได้ไหมจ๊ะได้คะ่ะแม่ทำอะไรอยู่ละ่ะลูกหนูกำลังวาดครอบครัวของเราอยู่ค่ะคุณแม่โอ้โห นี่ลูกหัดวาดแผนผังครอบครัวมาจากไหนจ๊ะหนูเห็นจากในหนังสือและจากที่โรงเรียนค่ะเลยลองวาดของตัวเองบ้างพรุ่งนี้หนูจะเอาไปให้เพื่อนๆดูค่ะถ้าอย่างนั้นก็รีบนอนได้แล้วนะจ๊ะจะได้รีบไปโรงเรียนแต่เช้าราตรีสวัสดิ์จ้าราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่ กันฟังน้องๆคะแล้วครอบครัวของน้องๆล่ะคะมีใครบ้างแตกต่างจากพลอยหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆเรียกพวกเขาว่าอะไรบ้างเอาล่ะคะน้องๆก่อนที่จะไปพบกับกิจกรรมต่อไปนั้นเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะโดยพี่จะวาดเป็นแผนผังครอบครัวอย่างง่ายๆ ให้น้องๆดูเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะเรามาดูกันเลยค่ะพ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่าพ่อของแม่เราเรียกว่าตาแม่ของแม่ เราเรียกว่ายายพี่ชายของพ่อและพี่ชายของแม่เราเรียกว่าลุงพี่สาวของพ่อและพี่สาวของแม่เราเรียกว่าป้าน้องสาวและน้องชายของแม่ เราเรียกว่านะาน้องชายและน้องสาวของพ่อเราเรียกว่าอาเป็นอย่างไรบ้างคะเห็นแผนผังครอบครัวกันแล้วน้องๆลองเอาแผนผังให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดูว่าที่บ้านของน้องๆเรียกคนในครอบครัวกันว่าอย่างไรบ้างคะลองทบทวนดูนะคะ ช่วงฉายเดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องข้อหนึ่งเราเรียกน้องของพ่อว่าอะไรข้อสองพี่ชายของพ่อเราเรียกว่าอะไรข้อสามเราเรียกน้องของแม่ว่าอะไร ข้อสี่ปู่คือใครข้อห้าเราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไรน้องๆคะเรามาดูเฉลยกันดีกว่าคะ่ะ ดูสิคะน้องๆคนเก่งทำถูกกันไปกี่ข้อข้อหนึ่งเราเรียกน้องของพ่อว่าอะไรคำตอบคือน้องของพ่อเราเรียกว่าอาข้อที่สองพี่ชายของพ่อเราจะเรียกว่าอะไรคำตอบพี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุงข้อที่สามเราเรียกน้องของแม่ว่าอะไรคำตอบคือ เรียกว่านาค่ะข้อที่สี่เราเรียกพ่อของพ่อว่าอะไรคำตอบคือเราเรียกว่าปู่ค่ะข้อที่ห้าเราเรียกแม่ของแม่ว่าอะไรคำตอบคือเราเรียกว่ายายค่ะสนุกไหมคะน้องๆวันนี้เราก็ได้รู้ว่าครอบครัวเราประกอบด้วยใครกัน จากที่เรารู้จักถึงสมาชิกภายในครอบครัวกันไปแล้วครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องของหน้าที่ของสมาชิกของครอบครัวว่าแต่ละคนมีหน้าที่ในครอบครัวอย่างไรบ้างนะคะจะสนุกแค่ไหนนั้นอดใจไว้รอพบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบพระคุณสำนักงานเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ